กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับ ฟลุ๊คตี้พาแซ่บครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้เฮาก็ได้เป็นเมนูปลานึ่งบักนาวครับพี่น้องครับ <coughs> กับบรรยากาศหลังบ้านคือเก่าครับ ฝนจะตกแน่พุ้นนะ ฟ้าแลมาแล้วครับ ตกฮำข้าวครับพี่น้องครับ <laughs> กะบ่ได้กินข้าวใส่เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้กินผักแทนครับ นี่ ปลานึ่งบักนาวตัวละโลกว่าครับ มาครับพี่น้องครับนี่ โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดเลยครับ บ่ได้กินโดนก็ยังแซ่บคือเก่าครับ เนื้อหวานครับ ก็เป็นผักชีกับผักกาดหินนะครับ โอ้โห ก้าง น้ำมันนัวครับ <laughs> กินแบบบรรยากาศฝนจะตก เบิ่งข้างหลังคล้ายๆ บ่ตกครับ เบิ่ง <laughs> ฟ้าดำมาครับ โอ้เนื้อหวานดีครับ เป็นปลานิลครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับแต่ว่ามีก้าง ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องครับใส่มือเนี่ย ปลานิลนี่เป็นเนื้อที่รสชาติบ่แพ้ปลาอื่นครับ <coughs> กินกับผักกาดหินกับเข้ากันอยู่ครับ เนื้อตะไคร้พร้อมครับ จะได้กินหอมตะไคร้เนาะครับ เพื่อดับคาวครับพี่น้องครับ อื้อหือ อันนี้ก็จะเป็นตับครับ ตับปลานิลครับ ขออนุญาตเอาก้างออกก่อนนะครับพี่น้องครับ นี่หม่องนี้ เอาครับพี่น้องครับ หลังจากเฮาเอาก้างออกละ <laughs> โอ้ กินบ่ได้เด้อครับ ก้างคาคอยากครับ <laughs> มาครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงท้อง ผู้ใดมักมันก็เอาส่วนนี้ครับ แต่ว่าผมนี่มักความมันครับ นักมันครับ แต่ว่าก้างก็ยังมีอยู่ครับ ไปได้บ่ครับ ได้ครับ มื้อคืนนี่ก็ฝนตก ก็เริ่มตกอยู่ครับ แต่หนองคายเพิ่นว่าจักเปอร์เซ็นต์บ่ครับพี่น้องครับ แซ่บครับพี่น้องครับ มื้อนี้ปลาเป็นเมนูสุขภาพครับ กินปลา กินผัก ทั้งแซ่บทั้งมันครับ ครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับ อิ่ม <laughs> ก็เป็นเมนูกับมื้อนี้ก็เว้าว่าเพื่อสุขภาพก็ได้ครับพี่น้องครับ เป็นเมนูปลาอาหารย่อยง่ายครับ กับผัก ผักชี ผักกาดหิน ครับ อยู่ข้างหลังบ้าน เริ่มจะตกมาแล้วครับพี่น้องครับ เริ่มดำ เริ่มแหล่มาแล้ว <laughs> เบิ่งข้างหลังก็คือจั่งว่าบ่เป็นตาตกเนาะครับพี่น้องครับ แต่ว่ามืดมาละ กะฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อครับ ฝากกดติดตามครับ ช่องฟลุ๊คตี้พาแซ่บ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ ที่ให้รับชม แล้วก็การติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันมา วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ